Habitat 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 เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง เยี่ยม บ้านเยี่ยม เนี่ยคงทนถาวรนะเนี่ย ถาวรกว่าพวกไม้อีก นะครับ ถูบ้านหน่อยแล้วยังไม่มานอนเหรอเนี่ย ฮะ
เจ้าของบ้าน เดี๋ยววันหน้ามาจะต้องให้เรียบร้อยนะแล้วก็เนี่ยเราเอาสีมาเก็บเองนะต้องมาทาเองครับ วันหน้ามา
ไม่เดี๋ยวหนูจะขึ้นมานอนแต่ว่ายังไม่มีเปลให้ลูกหนูนอน
แรงกว่าไม้อีกนะเนี่ย นะครับมีประโยชน์มากเลย แทนที่เรานำไปทิ้งเนี่ย วันนี้เอามา เปลี่ยนมาเป็นในวัสดุในการสร้างบ้านนะครับคนนำไปใช้นะ เศษพลาสติกเศษขยะที่นำไปทิ้งนะครับเสร็จแล้วเอามาแปรรูปมาเป็นใน ใช้เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ในการสร้างบ้าน นะครับนอกจากสร้างบ้านแล้วมาสร้างอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้ภายในบ้านก็สามารถทำได้ ดังนั้นแล้วต้องขอขอบคุณ มูลนิธิบ้านที่อยู่อาศัยด้วยที่ได้มาสร้างบ้านให้กับประชาชนในพื้นที่ของบึงกาสามนะครับที่ว่า เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นชาวบ้านที่ยากจนนะครับมีบ้านที่ว่า ผุพังๆนะครับไม่มีความสามารถที่จะสร้างบ้านได้นะครับเนื่องจากว่า รายได้ไม่เพียงพอได้ผ่านการคัดเลือกแล้วก็ได้รับในการสร้างบ้านเป็นหลังใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ที่มีความทึ่งก็คือว่า นำเศษวัสดุต่างๆนะที่เหลือใช้นะครับนำไปทิ้งกับนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ทางท้องถิ่นนะก็ขอสนับสนุนแล้วก็ขอตบมือให้ กับโครงการมูลนิธิบ้านด้วยที่ว่าได้คิดโครงการนี้นะครับทราบว่าเป็นโครงการบ้านหลังแรกของ โครงการมูลนิธิบ้านก็ว่าได้นะครับ
วัสดุ นี่ก็ใช่นะฝานี่ก็ใช่หมดนะเศษพลาสติกนะ แน่นหนามากเลย
ผมว่าแข็งแรงกว่าไม้เชอร่านะฮะ
ถาวร
แข็งแรงเหมือนเหล็กเลยพ
แข็งแรงเหมือนเหล็กนะดูเนี่ยแข็งแรงเหมือนเหล็กเลยเนี่ย
อ๋อแต่เขาใช้พลาสติกใช่ไหม
พลาสติก เยี่ยมเลยนะเนี่ย นี่หวังว่าคงจะขยายไปอีกหลายพันหลังนะฮะเนี่ย ดูที่เนี่ยแข็งแรงแค่ไหนเนี่ยขยับยังไม่หักเลยไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหแน่นหนาแค่แข็งแรงแค่ไหนเนี่ย
ฟันอีกทีนะพี่
ฮะ
ฟันอีกทีนะครับ โอ้โหเจ็บมือไหม
โอ้โหเจ็บเลยอะ
พอ
เนี่ย ไม่สะเทือนเลยเนี่ยแข็งแรงแค่ไหนเนี่ยนะเนี่ย เยี่ยมจริงๆนะเศษวัสดุเศษ พลาสติกที่นำไปทิ้งต่อไปนะเราจะเก็บแล้วก็ไปศูนย์รวมแล้วก็ให้หน่วยงานที่เขาต้องการผลิต พวกเนี้ยมาเอาไปเลยมาคิด ให้ชาวบ้านมาเก็บแล้วก็รวมๆไว้แล้วก็นำไปผลิตนะครับเพื่อให้ มูลนิธิบ้าน เป็นบ้านที่เขาใช้วัสดุจาก ไอ้ วัสดุที่เหลือ นะเช่นพวก กล่องนมก็ดีหรือจะเป็นพวกไอ้ขวดน้ำพลาสติกเนี่ย เอามาทำมาเป็นพวกไอ้อุปกรณ์ในการสร้างบ้าน สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่โครงการในบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย ก็มีแนวคิดที่ว่าสามารถนำขยะที่ว่า ไม่มีประโยชน์แล้วนำมาใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้ที่เรานำมาใช้ได้มีการขยายผลออกไปเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะทำให้ลดปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องขยะล้น แล้วก็ทำให้ ลดปัญหาเกี่ยวกับโลกร้อนได้ นะครับแล้วก็ลดปัญหาเกี่ยวกับมลพิษ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะดังนั้นแล้วเนี่ยจะฝากสื่อมวลชนว่า ได้มีการ กระจายออกไปว่าวัสดุต่างๆนั้นมันมีค่านะครับนอกจากเราเอาไปใช้อย่างอื่นแล้วเนี่ยเอามาทำเป็นเศษ อุปกรณ์ในการสร้างบ้าน แล้วก็อุปกรณ์